ลืมมาทั้งคันไหม
ดีเมื่อกี้ขับว่าจะกลับบ้านมันกลับไม่ถึง
ทำไมมืด
อืม
อืม
ใช่
ลืมมาทั้งคันไหม
มันเป็นอีหยัง
เดี๋ยวจะช่วยลื้อ
วัน
อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
วันก่อนยางมันซึม
อืม
นะมัน มันซึมไปนิดหน่อย
อือฮึ
แม่
แล้วทีนี้
เลย
เก็บไว้ก่อนของเจ้านะเก็บไว้ก่อน เห็นว่าบ่มีเสียงก็ได้
หันไปนี่เกมเลย
มา เอาสั่นไหม
ใจเย็น ล่า
อาการมันเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวให้ช่างพงเพิ่นเล่นของเพิ่นให้แล้วกัน
นี่พี่โจบัง
อ้วนมามาเบิ่งรถให้เพื่อนแน่นี่
โจโทรศัพท์โทรศัพท์ โจ
ยางเบนบ่ครับ
ผมก็ซื้อยางในมาใส่
เปลี่ยนยางใหม่
เออมัน
โอ้ซ่อมเหรอ
ใช่
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
แล้วทีนี้ผมขับมาเมื่อกี้นี่
ไปไปหา เลยไปซ่อม
ขับมาเมื่อกี้นี่อ่า บิดอยู่ดีๆคันเร่งมันหลุด
โอ
อื้ม
คันเร่งมันเป็นอาการอาการเดียวกันกับ
แล้วทำไม ทำไมมันยังอยู่ล่ะ
ไม้มันมันมันหมุนไม่ได้นี่เห็นไหม
อ๋อนึกว่ามันหลุดออกมา
เออ เนี่ยมัน
มันก็หมุนได้อยู่นี่
มันหมุนได้อยู่แต่มันไม่ไป
อ๋อเมื่อกี้บอกหมุนไม่ได้
คันเร่ง คันเร่งมันหาย
อ๋อเอาก็มันอยู่นี่ไง
นี่ไงมันเห็นไหมมันคลอกแคกคลอกแคกเนี่ย มันหลุดเมื่อกี้มันหลุดขั้วมันเลย
อืมอ๋อคือมันไม่ล็อกแล้ว
ใช่เห็นไหมเนี่ยมันหมุนมันหมุนแคกๆอย่างนี้เนี่ย
อ๋อแล้วจะทำยังไงทีนี้
ลืมมาทั้งคัน
แล้วทีนี้
ต้องเปลี่ยนคันใหม่หรือเปล่าล่ะ
มีไขควงไหมโอ้นี่ไงไขควงใครนี่ยืมก่อนนะ
อ่ะไขควงมีพอดี
โอ้ให้พวกผมนี่แหละ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวกัปตัน
ครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะ
ลองเปิดดูลองเปิดดู
เตรียมใจนะ
เฮ้ย
หนึ่งสอง
โอ้ตกใจหมดเลยหน้าซีดเลยเมื่อกี้ ปิดไว้ก่อนดีกว่าสวิต
ลืมมาทั้งคัน
คันนาซีด
ปิดก่อนเถอะปิดก่อนเถอะ เฮ้ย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 
รถไหลรถไหล
เฮ้ยยะ กระโดดรถไม่ทันด้วยปิดก่อนดีกว่าลูกพี่ ปิดก่อนดีกว่ามั้ง
กาไหน
กัปตันถึงกับกลัว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาบางทีอ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ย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 
ไปไหนจะไปไหน
สวิตช์มันค้าง
ฮะ
ได้วันดีเลยกิมดีนี่
คันเร่งมันค้างบอกเมื่อกี้น่ะ
ใช่
เฮ้ย
เดินหน้าเดินหน้าดีกว่า
เฮ้ยกัปตันอันตรายเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย ยู่ไปดีกว่ามั้ง
เออยุยุยุเอาไปยุ
ได้กิมดีพอดีเลย
กัปตันถึงข้างกลัว
น่าเครียดเลยพี่
รถไฟของมัน
ถึงข้างผวา
มันมันเป็นยังไงคันเร่งค้างเนี่ยอ่านหัวหน้าช่าง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องซ่อมซ่อมเนาะ
ใช่มันต้อง
ต้องลื้อ
ผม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 
รอบแรกเราเรา safety กันเนาะเราถอดกุญแจก่อน
โอ้เอฟ ซีใจหายหมดเมื่อกี้
เออผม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 ต้องซ่อม
ลื้อหมดเลยไหม
คันเร่งมันค้างนะ เอฟ ซี เมื่อกี้มันก็ถอยไปเลยไปออกนู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออดูอาการก่อน
เบิกล้อลากเลยเมื่อกี้
เออมันหลุดมันหลุด
เหมือนเหมือนกับว่าไอ้ตัวนั้นมันหลุดเนาะ
มันหลุด ใช่มันหลุดขั้ว ไขเลย
สายมันนั่นแหละ
มันไปขั้วไหนอ่ะ
ไข
สงสัย
เอ๊บอกให้ไข
อืม
ใครยังไงอะ
เออไขออกอะมันนานแหละ
โจตังเจอมันจบ
อื อืม โอ้ย
ไปหาวันนั้นนั่นแหละ
มันจะได้หรือเปล่านี่
ต้องลองต้องลอง
ได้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 
ถ้าถ้าไม่ได้นี่เราต้องแบบเสี่ยงดวงเอานะขี่แต่ละทีเนี่ย
อ่า
หรือว่ารถพี่อันนั้นวะ
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้เชือกดึงอ่ะ เหมือนรถสมัยก่อนอ่ะ
โอ้มันเป็น
เชือกดึงอะไร
ดึงคันเร่งวื้นวื้น
เฮ้ยทำไมมีแต่ไฟฟ้าเนี่ย
มันเป็นยังไงช่างวง เราต้องงัดเอามาดูไหม
มี มันมีแต่สายไฟเนาะ
อืม
ตรงเนี้ย
อ่ะ
มันแงะตัวนี้ออกมาเลยวะ
นี่ นี่หกเหลี่ยมนี่
แงะตรงไหน
ถอดตัวนี้ออก
มีไหมหกเหลี่ยม
ไม่ไม่ได้
ต้องถอดตัวนี้ดึงออกมาเพราะมันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้พี่นาย
อืม
นี่จะมีสายไฟอยู่
ใช่นี่ไงสายไฟ
สายไฟผมว่าสายไฟมันหลุดนี่
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ถอดได้นี่
อืม ถอดออกเลยถอดออกเลย
มาถอดได้
ถอดเลยถอดถอด
ไม่ได้มันเป็นหกเหลี่ยม
เหม็นคิ้วอะไร
มีคิวรถเจ้า
ไม่ อืม
มันต้องใช้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมผมก็มีอยู่นะ
มันแรงนะ
มันมันถอดไม่ได้ด้วยเนี่ยมันมันไม่มีที่จะถอดแล้ว
ได้อยู่มันเป็นประกับนี่
อืม
ถอดเสร็จมันสุบออกมาทางนี้เลยมันดึงออกมาทางนี้นี่
นี่เราไปดูทีมช่างทางนู้นนะคะมาดูกันนะคะ
เอออันนี้ถอดได้เนาะถอดตัวนี้เนาะ
ใช่ ถอด
อืม
ไปกัปตัน
มันก็มันก็ดูดออกไปเลย
มาถอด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 
เอาหกเหลี่ยมมา
หกเหลี่ยมมีอยู่แต่อยู่บ้าน
นี่นะเอฟ ซี
มีอยู่แต่อยู่บ้าน
ก็ เนื่องจากนะรถไฟฟ้าของแอดไนนะ
อืม
มันแรง
ฮะ เอ่อแม่
แรงเกินนะ
นะ
ทำยังไงทีนี้
เนื่องจากรถไฟฟ้าของแอดไนนี่
ดึงให้ดึงให้หลุดเลยบ่
มันคันเร่งมันค้างนะ
เพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะไม่ได้
เกือบ ชน
ทางนู้นก็มี เอฟ ซีมา
ไห
อะไรกระเด็นออกมา
ป้าแตนเลยนะ เอฟ ซี
อืมยัง
เอาอย่างเนาะ
เกือบเฉย
ใช่
เกือบเกือบ
อ๋อแต่มันมีรอยอะไรตรงนั้น
นี่ฮะเกือบชนไหนะฮะ เอฟ ซี พุ่งมานะถ้าชนรถผมนี่โอ้โหไม่คุ้มค่าเลยนะ
มีล็อกกับมันอยู่มีล็อกมันมีเป็นสายไฟตรงนี้แหละ
เดี๋ยว รถผมก็ยังไม่ได้ขนต้นไม้ลงเลยนะเอาไว้นั้นก่อนเนาะ
โอ้นี่หักเลยบอก
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วเออได้แล้ว
เฮ้ย เหมือนจะเขาล็อกแล้วอ้าวต้องลอง
เออ
เฮ้ยยะ
ไปลองที่อื่นอย่ามาลอง
เออ
มันต้องลอง้
ตรงนี
ลองตรงนี้แหละ
น็อตน็อตจะหายนะ
น็อตจะหายใช่ไหม
นี่ไงข้างหลังนี่ถอยข้างหลังนี่
เบื่อไอ้ในมากเลยพูดไม่ค่อยจะฟัง
เก็บน็อตก่อน
เฮ้ยยะ
นี่
อ่า
เหมือนจะได้
มันจะได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสียบสิ ขึ้นมานั่งก่อนขึ้นมานั่ง
เสียบไปแล้ว
ใส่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 เกียร์ถอยหลังเอา
ก่อนขึ้นมานั่ง
เออ
ใจเย็นอย่าเอานี่ไปเก็บก่อน
ได้ไหม
ไหนวะ
เออไม่ได้
พังเลยทีนี้
ไม่ได้
ไม่ต้องขี่แล้ววันนี้
ไม่ไปเลยทีนี้
จะปลอดภัยหรือเปล่าวะ
ถูกหรือเปล่า เออบีดเฮ้
เฮ้ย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 
ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันค้างนะ เอฟ ซี
ได้คิดดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยกับตันกับตัน กับตันเจียว
นี่
เฮ้ย
อะไรวะ เสียบ่
เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะหล่นในรถนะ
มันเหมือนแบบว่าสายไฟมันหลุดเนาะ
เพราะว่าเราเราทดลองสองคนเนาะ
เออ
มันจะได้ปลอดภัย
อืมทดลองสองคน รอรอรอช็อตเด็กแล้วว่ะ
สวัสดีนะครับผมอยู่ช่องโจ้จำปาดนนะครับผม
ไม่ได้ไม่ไป อ่ะเสียแล้วนะฮะ
วันนี้ไอ้แม่ต้องได้เดินถ่ายคลิปแล้วครับวันนี้ ไม่ไปแล้วครับผม
เสียแล้ว
เฮ้ยอยากแยกร่างได้จังเลย
ได้
อ้าวสมัยเก่ากำลังสิมา
เอา
เราอยู่ร้านซ่อมรถอยู่
เอา นี่
รถเป็นยัง
โซ่มันยาน
เขียนต้องเขียนมาแล้วผมว่า
โอ้ยไปแล้วพี่นาย
เฮ้ย ไปแล้ว
ไป
โอ้มันค้างนะค้างเลยนะ
ค้าง ผ่อนไม่ได้เลยครับผมตอนนี้
แล้วนะ อ่ะส่วนด้านโน้นนะช่างพี่เหน่งก็ อ่า
สวัสดี
โอ้ไม่ต้องจับคันเร่งเลย
โอ้น่าจะขาด
ไป ไปจะไปไหนไป
ยังไง
ไป
โอ้ยเราเราปิดกุญแจเอา
คืออาศัยเวลาจะหยุดปิดกุญแจพอปิดกุญแจปุ๊บมันก็จะ
ไหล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 
อ้าว
เอาไม่ไปเลย
ไม่ไป เสียแล้วไอ้ไหน
เสียแล้ว
สายไฟมันขาดนั่นแหละ ต้องต้องเข้าไปหาร้านซ่อมแล้ว ซื้อใหม่เลยนายซื้อใหม่เลย
มันเหมือนจะตึ๊กตึ๊กตักตักอยู่ที่มอเตอร์นะอ่า เออ
ไป
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไปเลี้ยวจอดที่ร่มดีกว่า
ได้อยู่
โอ้รถมันก็
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช้งานจนคุ้มนะ เอฟ ซี โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรเดี๋ยว
ไปจีนี้ไปก่อนนะทุกท่านนะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ
จุฬากุเซก็ใครก็นิ่งนะครับจะสั้นช่วยจับปาดูนะครับ
อะไรจะจอดมันกำลัง ใช้วิธีนี้เอาครับ